สวัสดีครับ สวัสดีแฟนราชันชุดขาวทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องนัทกาสตียานะฮะ อัปเดตข่าวสารรายวันยามเย็นประจำวันพุธที่ 12 กรกฎาคม 2566 นะครับ ต้องขออภัยก่อนเมื่อวาน <laughs> ไม่ได้มาอัปเดตนะครับ ก็ไม่มีข่าวเลยเอาจริงๆนะฮะ มีแต่ข่าวฝึกซ้อม <laughs> นะครับ ซึ่งผมว่ามันคงไม่สมเหตุสมผลเท่าไหร่เนาะถ้ามารายงานแค่ข่าวฝึกซ้อมนะครับ ผมก็เลยรออีกวันหนึ่งก็คือวันนี้นะครับ ก็มีข่าวมาแล้วนะครับ ก็อัปเดตกันต่อของประธานเป้นะฮะจากฟาบริซิโอโรมาโนนะครับ ก็ออกมายืนยันเหมือนกันนะครับว่าประธานเป้ก็มีแนวโน้มที่จะย้ายเหมือนกันนะ ยืนยันอีกทางหนึ่ง ซึ่งเป็นสื่อที่น่าเชื่อถือนะครับ แล้วก็มีข่าวไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่นะครับ เกี่ยวกับภาษีนะฮะของอันเช่นะครับ คือตอนนี้เหมือนรัฐบาลสเปนนะครับ ไปขุดเรื่องเกี่ยวกับภาษีของอันเช่นะฮะแล้วบอกว่าอันเช่เลี่ยงภาษีในปี 2014 นะครับ โอ้โห ย้อนไปตั้งแต่เขามาคุมรอบแรกนะครับ เดี๋ยวไปตามกันนะฮะ และปิดท้ายด้วยการฝึกซ้อมนะครับในวันที่2นะครับ เดี๋ยวไปตามกันนะครับเป็นเริ่มเป็น full session แล้วนะครับ โอเค แต่ก่อนอื่นนะครับผมขอเริ่มที่ไป Happy Birthday นะฮะ <coughs> วินิซิอุสจูเนียกันหน่อยนะครับ หรือว่าวินิจูเนียของเรานะครับ ตอนนี้ก็อายุครบ 23 ขวบ <laughs> นะฮะ ก็ถือว่าเขา peak เร็วนะ เอาจริงแหละ ถือว่าแบบตอนแรกก็ไม่คาดเหมือนกันนะครับผม จนมา 2 ปีหลังสุดเนี่ย ที่เขาแบบพัฒนาขึ้นเรื่อยๆเนาะอย่างที่เราเห็นนะครับ แล้วก็ peak มาจนเป็นนักเตะระดับโลกได้นะครับ ในวัย 23 ปีนะครับอ่ะมาไล่เรียงกันหน่อยนะครับ ตั้งแต่อยู่กับมาดริดเนี่ยได้อะไรไปบ้างนะครับ ผมประสบความสำเร็จอะไรบ้างนะฮะอันดับแรกนะครับวินิซิอุสนะครับก็ทำไปทั้งหมดตอนนี้นะ ถ้ารวมแล้วนะฮะก็ประมาณ 59 ลูกนะครับทำไป 64 แอสซิสต์นะครับ ได้แชมป์กับเราเนี่ยครับตั้งแต่อยู่กันมาเนี่ย 9 แชมป์แล้วนะโหเยอะมากนะครับ 9 trophy นะครับ แล้วก็เคยได้Player of the Year นะครับของเรอัลมาดริดนั่นแหละนะครับ1ครั้งนะครับ แล้วก็จะมี Team of the Season นะ อันนี้ของทาง UEFA Champions League นะครับ 2 ครั้งนะครับ แล้วก็จะมี Player of the Month นะฮะ อันนี้ก็คือนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนของมาดริดก็ได้ทั้ง 8 ครั้งนะครับ ก็มีรางวัลส่วนตัวรวมไปถึงการที่ช่วยเหลือทีมให้ได้แชมป์ทั้ง 9 แชมป์ด้วยนะครับ คือมีส่วนร่วมหมดแหละนะครับ แต่ช่วงไอ้แชมป์แรกๆอ่ะ ที่เขาเคยได้เขาไม่ค่อยมีส่วนร่วมเท่าไหร่ตอนนั้นคือยังไม่ค่อยพีคเท่าไหร่เนาะแต่ตอน ช่วงหลังมาเนี่ยไม่มีพี่โดนะฮะแล้วก็ เบลออกไปอีกนะครับผมก็เหลือเบนเซม่านะหรือพี่เบนคนเดียวแล้วก็ช่วยกันปั้นนะฮะจนวินิซิอุสมาถึงระดับนี้ได้นะครับก็สุขสันต์วันเกิดแล้วกันนะฮะขอให้ เก่งขึ้นกว่านี้นะฮะต้องบอกแบบนี้ว่าขอให้เก่งขึ้นกว่านี้อันนี้เก่งแล้วนะอยากให้เก่งขึ้นกว่านี้เอาไปถึงแบบเทียบเคียงกับเอ็มบัปเป้ตอนนี้ผมว่าใกล้แล้วมากนะใกล้มากนะฮะที่จะไปถึงเอ็มบัปเป้แล้วอีกนิดเดียวนะครับผมแต่เอ็มบัปเป้ เขาได้ภาษีตรงที่ว่า เขาได้แชมป์โลกด้วย ซึ่งสำหรับทีมชาติบราซิลก็ต้องมาหากันต่อนะครับผมแต่ว่าอันเช่ไงนะจะไปคุมในปีหน้านะครับก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับแต่ก็ไปดูลูกพี่เขาหน่อยนะครับคนที่ปลูกปั้นนะเป็นคู่หูกันมานะครับ 2-3 ปีนะครับ คาริมเบนเซม่านะครับก็ออกมา ลง IG Story นะของเขานะฮะส่วนตัวนะครับบอกว่า Happy Birthday my little brother นะครับผมก็ สุขสันต์วันเกิดนะครับ ไอ เจ้าหนูตัวน้อยของผมอะไรประมาณนี้ของพี่อะไรประมาณนี้นะครับผมก็ Happy Birthday นั่นแหละนะฮะก็ไม่ลืมนะไม่ลืมน้องนะครับเพราะว่า คนหนึ่ง assist คนหนึ่งก็ยิงอีกคนหนึ่งยิงคนหนึ่ง assist อะไรสลับกันไปสลับกันมานะครับก็ช่วยกันได้ดีมากๆนะครับ อ่ะโอเคไปเข้ากันที่ข่าวกันดีกว่านะครับ เริ่มที่ประธานเป้ <laughs> นะฮะมหากาพย์นี้อย่าเพิ่งเบื่ออย่างที่ผมบอกนะอีกนานนะครับแต่ผมบอกแล้วนะผมจะไม่รายงานพร่ำเพรื่อนะถ้ามีสื่อน่าเชื่อถือหรือว่าการอัปเดตข่าวมันกระเตื้องกว่านี้ผมก็จะมาอัปเดตนะครับ การอัปเดตครั้งนี้มาจากฟาบริซิโอโรมาโนนะแต่เขาไม่ได้เอาลงโพสต์ใน Twitter นะเขาพูดนะครับใน ถ้าผมจะไม่ผิดเหมือน Here We Go Podcast หรือว่า มันจะเป็น YouTube ช่อง YouTube ส่วนตัวของเขานี่แหละนะครับ โรมาโนขึ้นเป็น breaking นะครับก็บอกว่าปารีสแซงต์แชร์แมงนะกำลังบอกให้คีเรียนเอ็มบัปเป้ตัดสินใจอนาคตของเขาในสัปดาห์นี้นะฮะ มิฉะนั้นพวกเขาจะ ตัดสินแล้วนะฮะว่าเรื่องจำนวนค่าตัวเนี่ยที่จะขายทิ้งเนี่ย จะเท่าไหร่ และพวกเขาจะเริ่มคุยกับสโมสรอื่นด้วยนะครับ ในขณะนี้นะฮะยังไม่มีการตัดสินใจขั้นสุดท้ายจากเอ็มบัปเป้นะความตั้งใจของเขาคืออยากให้เงียบๆไปก่อนอยากให้ตอนนี้คือมันร้อนอยู่ไง มันกำลังติดไฟอยู่นะครับอยากให้แบบชะลอตรงนี้ไปก่อนแล้วก็เวลาเรื่องเงียบไปเสร็จแล้วนะฮะนั่นแหละนะถึงจุดที่เอ็มบัปเป้จะออกมาบอกนะครับแล้วเขาก็บอกว่าถึงคราวนั้นเขาจะไม่ได้ใช้อารมณ์แล้วมันจะเป็นการวิเคราะห์พิจารณาล้วนๆ 100% ในการตัดสินใจแบบเด็ดขาดว่าจะอยู่หรือจะไปหรือจะยังไงในอนาคตของเอ็มบัปเป้นะครับก็จะคล้ายๆกับทิศทางของสื่อฝั่งฝรั่งเศสเลอกิปเลอปารีเซียงก็พูดประมาณนี้นะครับแต่สิ่งสำคัญนะผมขอบอกเลยนะครับว่าไอ้เรื่องตัวเลขที่แบบว่ามีการบ่งบอกจากหลายสื่อมาแล้วนะอย่าเพิ่งไปเชื่อนะครับคือ เราจะได้ยินมาก่อนเริ่มต้นที่200ล้านยูโรใช่ไหมแต่บางสื่อก็บอกว่าโอ้โหถ้ามันรวมแพ็กเกจรวมเงินกินเปล่ารวมค่าเหนื่อยของเอ็มบัปเป้มันไปถึงประมาณ400ล้านนะครับบางสื่อไปใหญ่เลยนะก็บอกว่า แพ็กเกจรวมกันแล้วนะมันทะลุ400ล้านอีกมันจะไปถึง550ล้านยูโร มันเวอร์ไปแล้วนะครับผมก็เลยบอกว่าอย่าเพิ่งไปฟังไอ้เรื่องตัวเลขเนี่ยจากหลายสื่อนะครับ ผมไม่ได้บอกนะว่าให้เชื่อสื่อที่บอกว่า200 400 500อะไรพวกนี้ไม่ใช่นะครับผมบอกว่าอย่าเพิ่งไปเชื่อซักสื่อเลยนะครับฟังไว้ก่อนฟังไว้เฉยๆนะครับซึ่งไอ้เรื่องตัวเลขเนี่ยมันจะเป็นจริงได้ก็ต่อเมื่อ เวลาแบบมันได้คุยกันแล้วนะครับผมระหว่างทีม2ทีมนะครับผมแล้วก็การย้ายอะไรพวกนี้ถ้าสมมุติว่าทีมเราจะซื้อจริงๆนะแต่ทิศทางของทีมเราต้องบอกว่าฟัง สื่อสเปนบอกอยู่ตลอดนะครับว่าเราไม่น่าจะไปแข่งในการดึงตัวในการบิดราคาสู้แล้วนะฮะน่าจะรอเซ็นฟรีในฤดูกาลหน้านะครับเพราะว่าพอละนะฮะกับการบิดเรื่องค่าตัวนะฮะเอาไปทุ่มค่าเหนื่อยให้ดีกว่านะครับถึงจะเป็นการเซ็นฟรียังไงยังไงมันก็ต้องมีค่าเงินกินเปล่าอยู่ดี นะครับซึ่ง เหมือนเดิมนะครับค่อยมาอัปเดตกันต่อนะฮะประธานเป้ของเรา นะครับอ่ะโอเคไปต่อกันที่ข่าวอันเช่กันหน่อยนะฮะโอ้โหไปขุดมาอีกแล้วนะฮะคือ อย่างเงี้ยแหละรัฐบาลสเปนเป็นแบบเนี้ยเมสซี่นะฮะโดนหมดนะครับใครดังๆใครที่แบบ เริ่ม เหมือนประมาณว่าเริ่มมี เขาว่าไงเริ่มมีเงินที่เยอะขึ้นอ่ะก็มีการขุดนะครับมีการขุดประวัติการเงินนะฮะการจ่ายภาษีให้กับรัฐบาลนะครับซึ่งเอลมูนโดนะครับต้องบอกว่าเป็นสื่อกาตาลันนะ มันก็ จะบอกว่าข่าวเต้ามันก็ไม่เชิงนะครับถ้ามันเป็นข่าวเกี่ยวกับการเงินพวกเนี้ยเขาก็แม่นพอสมควรนะแต่คือมันเป็นฝั่งกาตาลันอ่ะมันแอบจะมีความแบบ ยังไงมันแบบแอบจะมีความแบบ คอยแบบซ้ำเติมนิดๆ <laughs> อะไรประมาณนี้นะครับแต่ก็ไม่ได้มากนะครับเพราะว่ายังไงสื่อเขาก็ต้องรายงานตามความจริงเนาะและเอลมุนโดเป็นสื่อใหญ่ด้วยนะครับ เอลมุนโดบอกว่าคาร์โล อันเชล็อตตินะครับเฮดโค้ชนะฮะของเรอัลมาดริดเนี่ยถูกตั้งข้อหาหลีกเลี่ยงภาษีนะครับโดยรัฐบาลสเปนเป็นผู้ตั้งข้อหานี้นะครับตามรายงานระบุว่าคาร์โล อันเชล็อตตินะครับ ไม่ได้ส่งแบบสรุปรายได้นะฮะจากค่าลิขสิทธิ์ภาพลักษณ์นะครับซึ่งมีมูลค่ามากกว่า 400,000 ยูโรนะครับใน การเงินรอบปี 2014 นะครับซึ่งโอ้โหมันย้อนไปตั้งแต่อันเช่มาคุมรอบแรกเลยนะ และมีลักษณะที่จะปกปิดรายได้ด้วยนะฮะ จำนวนตัวเลขและระยะเวลานะฮะทั้งหมดเนี่ยคือจะปกปิดนั่นแหละนะครับก็คือไม่ที่ไม่ส่งเนี่ยแหละนะ ขณะนี้นะครับคดียังอยู่ในการรวบรวมหลักฐานเพื่อใช้ในการสั่งฟ้องนะครับอันเช่ถึงคดีดังกล่าวนะครับตอนนี้อันเช่ต้องบอกว่า รับรู้แล้วนะครับ ว่าตัวเองอ่ะจะถูกตั้งข้อหานะครับ แล้วคือยังไม่ได้ถึงขั้นตอนไปศาลไปไกล่เกลี่ยตอนนี้คือเป็นการพูดคุยกับ ทีมกฎหมายนะครับของ อันเช่เองนะครับก็มีทนายความนั่นแหละส่วนตัวเนาะก็กำลังคุยกันอยู่นะครับว่าโห ผมว่านะ มันไม่ได้แบบอันนี้หรอกมันมี2รูปแบบเนาะคือเวลามันเจอคดีแบบนี้นะไม่ว่านักเตะหรือโค้ชนะครับ เวลาเจอคดีแบบนี้คือการเงินที่เพิ่มขึ้นใช่ไหมครับผมมันเหมือนไปรีเช็ค ประวัติเดิมๆไปขุดมาอะไรประมาณนี้สื่อผมไม่รู้ ผมไม่แน่ใจว่าแบบเขามี สายลึกขนาดไหนนะเอลมุนโดอ่ะแต่เขาคือไปขุดมาได้แบบเนี้ยผมคิดว่ามันก็ต้องมีวงในพอสมควรเนาะไปขุดมาเสร็จปุ๊บนะครับ เขาก็เอามารายงานให้ฟังแบบนี้แหละนะฮะซึ่งผมว่ารูปแบบนะมันจะมีอยู่2อย่างก็คืออันเช่หลีกเลี่ยงภาษีจริง1นะ2คือตกหล่นนะครับตกหล่นคือ1อาจจะส่งล่าช้าหรือว่า2คือแบบส่งไม่ครบอะไรประมาณนี้นะครับส่งรายได้ทุกอย่างยกเว้นไอ้ตัวเนี้ยนะครับลิขสิทธิ์ภาพลักษณ์นะฮะซึ่ง ถามว่าบทลงโทษจะโดนอะไรไหมมันก็ไม่ได้ติดคุกหรอกครับคือถ้าบทลงโทษจะโดนอะไรก็โดนเรียกเก็บภาษีย้อนหลัง อะไรประมาณนี้แต่อาจจะเยอะหน่อย <laughs> อาจจะเยอะหน่อยนะครับไม่รู้จะถึงเท่าไหร่ถ้าตัดสินแล้วว่าอันเช่หลีกเลี่ยงภาษีหลบหลีกจริงอะไรประมาณนี้นะครับไม่ถึงขั้นติดคุกนะครับต้องบอกก่อนนะครับแล้วอันเช่ก็จะอยู่อีกปีเดียวนะฮะเขาก็น่าจะเคลียร์ตัวเองให้เสร็จสรรพก่อนนะครับให้ขาวสะอาดแล้วค่อยไปอยู่กับบราซิลเนาะไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากนะครับยังไงก็น่าจะเคลียร์ได้นะครับสำหรับโค้ชสำหรับนักเตะเนี่ย 400,000 ยูโร นิดเดียวเอง <laughs> เอาจริงนะแต่สำหรับเราโอ้โห น่าจะอยู่ได้ตลอดชีวิต นะครับโอเคเราไปปิดท้ายด้วย ภาพการซ้อมนะฮะบรรยากาศการซ้อม วันที่2แล้วนะ คือเมื่อวานจะเป็นในยิมเนาะแล้วก็จะออกมาซ้อมในสนามบ้างนะครับแต่ซ้อมไม่หนักนะครับแต่นะฮะแต่วันนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นวันที่แบบ ซ้อมแบบ ตามแท็กติกจริงๆอ่ะนะฮะ ก็คือยังเป็นชุดเดิมนะคือยังมีอีกชุดหนึ่งที่ยังไม่ได้กลับมานะครับ มันมีภาพอันนี้ด้วยนะ มันเป็นมีมเลยอ่ะที่เบลลิงแฮมวิ่งและแบบหอบแดกอ่ะ เขาบอกว่าโอ้โหโดนปินตุสแบบรับน้องแล้ว ลองดูภาพบรรยากาศนะครับก็จะมีนักเตะชุดกาสติยานั่นแหละนะที่ขึ้นมาช่วยนะครับแล้วก็นักเตะชุดใหญ่ก็ปกติอยู่แล้วนะครับอาดาคืออะไรพวกเนี้ยที่เซ็นสัญญาเข้ามาใหม่ก็มาฝึกซ้อมหมดนะครับแต่ส่วนคนที่นะยังไม่ได้กลับมานะครับไปดูบรรยากาศไปดูภาพกันหน่อยตอนนี้อยู่ไหนทำอะไรกันอยู่นะครับ เอาสามพี่น้อง <laughs> ถ้าบอกว่าเป็นบราซิลทั้งสามนะผมเชื่อนะเนี่ยถ้าสมมุติไม่รู้เลยนะฮะรู้แค่แบบเฮ้ยบราซิลเนี่ยผมเชื่อเลยนะครับผมแต่นะฮะก็อย่างที่เรารู้นะครับก็เป็นฝรั่งเศสนะฮะแล้วก็บราซิลเนาะก็ตอนนี้ก็อยู่ที่ริโอนะครับที่บราซิลเนาะก็ยังไม่กลับมานะครับก็ยัง พักผ่อนนะครับ3คนนะก็คือไปอยู่ร่วมกันนะคือเขาเข้าขากันได้ดีนะ3คนนี้ <laughs> นะครับแต่คือการพักผ่อนของเขาดูสิ ก็คือยังฝึกซ้อมนะฮะแต่ก็คือไม่หนักนะครับก็เป็นการฝึกซ้อมสภาพร่างกายความฟิตอะไรพวกเนี้ยนะ ของตัวเองอ่ะ นะฮะลองดูกันไปพลางๆก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นภาพตอนที่ ขึ้นไปนะครับคือมันจะเป็นรูปปั้นพระเยซูรูปใหญ่ๆใช่ไหมเราเคยเห็นแล้วเนาะที่ริโอนะครับผม อันเนี้ยไปกัน2คนนะฮะทิ้งโรดิโกอยู่ที่นู่นคนเดียว <laughs> นะครับนะขึ้นไปกัน2คนนะครับซึ่งข้างในอันที่จริงมันเป็นแบบนี้นะฮะเห็นไหมอันนี้คือเป็นโซนที่ เขายึดไว้ติดไฟไว้อะไรพวกเนี้ยนะแต่คือคนที่คนจะเข้ามาได้อะคือมันจะมีบันไดข้างในอ่ะข้างในตัวรูปปั้นของพระเยซูเนี่ยนะครับแล้วก็คนสามารถเดินเข้ามาได้นี่ก็ เหมือนจะเสียบัตรด้วย <laughs> นะฮะเสียบัตรเข้ามาชมด้วยนะครับมากัน2พี่น้องนะทิ้งโรดิโก้ไว้นะครับอ่ะไปดูอัลลาบากันหน่อยโอ้โหอย่างเท่อัลลาบานี่คือเจ้าพ่อแฟชั่นคนหนึ่งนะจะบอกให้เลยนะครับการแต่งตัวอะไรของเขาเนี่ยคือแบบ คือสไตล์ออสเตรียเลยอะ นะครับก็ยังพักผ่อนอยู่นะครับตอนนี้เหมือนจะอยู่ ผมไม่แน่ใจว่าอยู่ที่ออสเตรียบ้านเกิดของเขาหรือว่าอยู่ที่เยอรมัน นะครับก็ไปสังสรรค์นะครับกับเพื่อนมีนักร้องของออสเตรียด้วยนะครับ ไปดูชูอาเมนี่กันต่อนะครับชูอาเมนี่ก็ คล้ายๆนะพวกวินิซิอุสแต่พวกนั้นนะก็ฝึกซ้อมอยู่นะครับแต่ก็ กลับเหมือนจะกลับไปที่ เอ้ยไม่ใช่สิ ไปกลับไปที่ไม่ใช่กลับ เหมือนเขาจะไปที่อเมริกาไป LA นะครับไปที่ LA ก่อนนะครับแต่คือยังไงต้องกลับมานะไม่ใช่ว่าอยู่นั่นรอเราไป pre-season ไม่ใช่นะครับเดี๋ยวก็จะกลับมาฝึกซ้อมกับทีมก่อนนะครับอันนี้ก็คือเขาก็ไปอยู่แล้วก็ไปฝึกซ้อมส่วนมากนะครับนักเตะก็คือจะมีภาพที่เห็นว่าฝึกซ้อมตัวเองอ่ะกับ เทรนเนอร์ส่วนตัวอะไรพวกนี้มันก็ยังมีอยู่เพราะเขาต้องเรียกความฟิตของตัวเองอะเนาะ ชัวมินี่ก็เหมือนกันนะครับแต่ว่าชัวมินี่ไม่ค่อยถ่ายรูปเทรนเนอร์ตัวเองเท่าไหร่นะครับส่วนมากถ่ายรูปตัวเองลงมากกว่านะ อ่ะไปดูครอบครัวของมิลิเตากันหน่อยมิลิเตานี่คือแบบ เป็น เขาไม่เรียกไงเป็น daddy <laughs> นะครับผมคือประมาณว่าแบบเป็นพ่อบ้านเลยนะพ่อบ้านใจกล้านะครับผมเลี้ยงลูกแบบจริงจังเลยนะคือเวลาแบบวันเกิดลูกเวลาลูกคลอดอะไรพวกเนี้ยเขาก็แต่งธีมอะไรแบบอลังการนะสวยงามมาก <laughs> นะครับ อ่ะไปดู อันโตนิโอ รูดิเกอร์กันหน่อยนะครับภาพขึ้นมาช้านิดนึง <laughs> ตอนนี้อยู่ที่กาน่านะครับผมก็ไปแบบ ไปเยี่ยมแฟนๆนั่นแหละนะครับผมไปโซนนู่นเลยแอฟริกานะครับ คือเขามีครึ่งเป็นแอฟริกาด้วยเนาะผม ลืมไปเขาเป็นแล้วเซราเดโอหรือเปล่าไม่ จำไม่ได้อะผมจำไม่ได้นะครับ เนาะ เขาจะมีครึ่งแอฟริกาแล้วก็เป็นเยอรมันนะเนาะ สุดท้ายนะครับผมก็พี่มดนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่โครเอเชียนะครับอันนี้ไม่ใช่ครอบครัวนะอันนี้ถ่ายรูปกับครอบครัวของอดีตโค้ชทีมชาติโครเอเชียนะครับเขามีชื่อว่าอีกอร์สติมาชนะครับผมก็เป็นอดีตโค้ชแต่ปัจจุบันเป็นโค้ชทีมชาติอินเดีย <laughs> นะครับ ก็ไปถ่ายรูปแต่เห็นไหม น่าจะเอาเสื้อให้หรือเปล่า <laughs> เห็นไหมอารัมรีดนะครับอารัมรีด ให้ลูกใส่เสื้อนะปลูกฝังไว้นะครับอนาคตไม่แน่ <laughs> อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับอัปเดตข่าวอย่างที่บอกนะข่าวมันไม่เยอะไงผมเลยรอให้ข่าวมันแบบ พอมีนะฮะให้มีแบบ นาทีในการรายงานหน่อยนะครับไม่ใช่แบบมีแค่ข่าวฝึกซ้อมแล้วก็มารายงานนะครับอ่ะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เหมือนเดิมนะครับมาอัปเดตข่าวกันนะครับถ้ามีนะครับคือช่วงนี้มันข่าวมันเริ่มจะน้อยลงแล้วมันจะเป็นข่าวแค่เอ็มบัปเป้นั่นแหละที่ยังมีทุกวันนะฮะแต่ข่าวปกติมันเริ่มจะน้อยลงเพราะมันเป็นการฝึกซ้อมของทีมแล้วนะครับข่าวลงข่าวลือเริ่มจะน้อยลงแต่ก็ยังมีอยู่นะครับยังไงก็มาอัปเดตข่าวเหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้ช่องนัทจัสเตียขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ